ที่สนามชัยเขามีบุฟเฟ่ชาบูแบบนี้แล้วค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านโอตะชาบูนี่เขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
ที่
มีหลายราคาขับรถผ่านมาเห็นร้านเปิดพอดีก็เลยแวะเข้ามาค่ะ
ขับ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นชาบูแบบปกติ
ค่ะ
แต่เข้ามาแล้วคือว้าวเลยค่ะ เพราะมีแซลมอนให้กินด้วยช่วงนี้ไม่กินเนื้อแล้วนะคะ
ช่
แต่เห็นเนื้อคือน่ากินมากแซลมอนซาซิมิก็มีกุ้งดองก็มีแซลมอนดองก็มี
แซล
ที่สำคัญน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก และที่ว้าวไปกว่านั้นเขามีกุ้งแม่น้ำเผาแบบนี้ด้วยค่ะสาย love แซลมอนอย่างเราเนี่ยก็ถูกใจสั่งมาไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้เนี่ยไม่กินชาบูแล้วนะคะ
และ ค่ะ ค่ะ
สั่งแซลมอนกินอย่างเดียวที่นี่ซูชิเขาก็มีนะคะ
ที่
จะบอกว่าทั้งหมดที่กินอยู่ตอนนี้นะคะ
คะ
คือราคาบุฟเฟ่สั่งแบบไม่อั้นเลยแซลมอนจานที่สี่ค่ะทุกคนกันยายนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามด้วยค่ะเฉพาะราคาบุฟเฟ่ผู้ใหญ่นะคะ
แซล แล้ว ค่ะ
ใครมีเพื่อนไม่ครบก็ชวนข้างบ้านมากินได้ค่ะ มาครั้งแรกก็ติดใจต้องกลับมาซ้ำแน่นอนค่ะของคาวเสร็จนะคะ
มา ค่ะ
ตบท้ายด้วยของหวานที่เด็ดมาก
แบบว่ากินแล้วติดใจอยากไปกินอีกแน่ใจว่าเขาขายของหวานอย่างเดียวแบบไม่กินบุฟเฟ่ต์ไหมนะคือมันอร่อยแล้วก็ดีมาก
ไม่ คะ
วันนี้ก็คืออิ่มท้องสุดๆไปเลยนะคะ
มาก
แซลมอนเต็มท้องใครอยากมาลองนะคะ
เลย
พิกัดที่ตลาดสนามชัยเลยค่ะ